คุณผู้ชมเคยมีคำถามชวนปวดหัวนี้ไหมครับ เลือกซื้อโน้ตบุ๊กยังไงดี <laughs> คำถามนี้นะครับผมว่าหลายคนเจอเวลาที่เราจะต้องหาโน้ตบุ๊กใหม่มาใช้ ถึงฤดูการเปลี่ยนเราก็ต้องปวดหัวเรื่องนี้ทีนึง เอาเป็นว่าหนึ่งในปัญหาหลักที่ทำให้หลายคนเลือกไม่ได้ก็คือสเปคของโน้ตบุ๊กหรือยี่ห้อที่มีในท้องตลาดมันเยอะเหลือเกิน ก็เลยไม่รู้ว่าสเปคแบบไหนมันจะเหมาะกับเราที่สุดนะครับ เพื่อจะตอบคำถามข้อนี้ได้ วันนี้รายงานพิเศษของแบไต๋ แพน-ศรุตอาสามาแนะนำทิปส์ดีๆ ในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กประจำปี 2023 แชร์ไปเลยนะ
เป็นประจำทุกช่วงต้นปีนะครับที่เราแบไต๋เนี่ยจะมาทำคอนเทนต์วิธีการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กให้เหมาะสมกับสิ่งที่คุณต้องการนะครับที่เราต้องรอช่วงต้นปีนะครับเพราะว่าเรารอให้ผ่านงาน CES ไปก่อน เราจะได้รู้ว่าในปีปีนั้นเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรที่จะออกมาบ้างนะครับคลิปนี้เนี่ยแพนจะแบไต๋ให้ทราบกันหมดเลยนะครับว่าเราจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กจากอะไรบ้างดูสเปคยังไง แล้วทำยังไงให้เหมาะสมกับคุณมากที่สุดในคลิปนี้นะครับแพนจะมาแบไต๋ให้ฟังโดยละเอียดเลยครับ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับที่แพนทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามีคนรอบตัวแพนถามเยอะมากว่าจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กดูยังไงดีนะครับแพนก็อยากถามคำถามกลับไปแบบนี้ครับว่าจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กไปใช้ทำอะไรครับการใช้งานเราต้องรู้ก่อน ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กซื้อคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว อันนี้น่าจะพอทราบนะครับว่าเราควรจะเลือกจากการใช้งาน แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่มากๆเลย แบบไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยนะครับวันนี้แพนแบ่งให้ 3 หัวข้อการใช้งานที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์คนยุคนี้นะครับมีอะไรบ้างไปดูเลยครับแบบแรกนะครับก็คือการใช้งานทั่วไปครับทั่วไปที่ว่าก็คือเอาไว้มาพิมพ์เอกสาร Word Excel PowerPoint นะครับใช้เรียนหรือว่าใช้ประชุมออนไลน์ผ่าน Zoom หรือว่า Microsoft Teams รวมไปถึงความบันเทิงต่างๆนะครับอย่างการดูหนังใน Netflix ฟังเพลง เปิด YouTube นะครับแล้วรวมถึงการเล่น Facebook ด้วย การใช้งานกลุ่มนี้เนี่ยจึงไม่ได้ต้องการสเปคที่สูงมากนักนะครับซึ่งถ้าเกิดจะเอาไปหาในเว็บเนี่ยก็จะอยู่ในหัวข้อโน้ตบุ๊กนั่นเองครับต่อมานะครับคือการใช้งานรอบด้านครับอันนี้การใช้งานแล้วก็สเปคเนี่ยจะมีพื้นฐานคล้ายๆกับการใช้งานทั่วไปแหละแต่ว่าจะใช้งานได้รอบด้านกว่าครับตรงที่สามารถสัมผัสหน้าจอแล้วก็วาดเขียนด้วยปากกาได้แถมยังพับจอได้4รูปแบบจะใช้แบบเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าพับให้เหลือแต่จอเหมือนแท็บเล็ตก็ได้ครับส่วนใหญ่จะหาได้ในหัวข้อโน้ตบุ๊ก 2 in 1 ครับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการใช้งานหนักๆเลยครับอันนี้จะเป็นการใช้งานเฉพาะทางเลยเช่นการเล่นเกมเอาไป live stream ตัดต่อทำกราฟิกนะครับหรือว่างาน3มิติเนี่ยที่ต้องใช้ประสิทธิภาพเครื่องแรงๆเพื่อได้งานที่ลื่นไหลส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในหัวข้อ Gaming Notebook นั่นเองนอกจากนี้นะครับก็จะมีหัวข้อพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งหัวข้อครับก็คือหัวข้อที่ชื่อว่า Ultra Thin ที่หมายถึงบางเบาสุดๆนั่นเองถ้าเกิดใครต้องการจะพกโน้ตบุ๊กไปไหนมาไหนตลอดเวลาเนี่ยก็ต้องเลือกหัวข้อ Ultra Thin เลยครับทีนี้นะครับพอรู้แล้วว่าเราเนี่ยจะเอาโน้ตบุ๊กไปใช้ทำอะไรเราก็จะมาดูส่วนประกอบหรือว่าองค์ประกอบภายในของตัวเครื่องครับเดี๋ยวเริ่มจากอย่างแรกนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหน่วยประมวลผลหลักหรือว่า CPU นั่นเองครับปกติแล้วนะครับ CPU เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่2แบรนด์ครับก็คือ AMD แล้วก็ Intel ซึ่งทั้งสองแบรนด์นี้นะครับแพนว่าประสิทธิภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ แนะนำว่าถ้าเกิดใครจะใช้โน้ตบุ๊กทำงานเอกสาร ไม่ได้จะเอาไปตัดต่อหรือว่าเล่นเกม ก็เลือกสเปคประมาณสัก Core i3 หรือว่า Ryzen 3 นะครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ต้องใช้งานหนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เช่นมีการเล่นเกมบ้าง ตัดต่อบ้าง แต่งรูปบ้าง ก็เลือกเป็น Core i5 หรือว่า Ryzen 5 ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดมีการเล่นเกมหนักๆ หรือต้องเอาไปตัดต่อก็มุ่งไปที่ Core i7 หรือว่า Ryzen 7 ไปเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดต้องการประสิทธิภาพสูงที่สุด เท่าที่โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งจะมีได้ ก็เลือกเป็น Core i9 หรือว่า Ryzen 9 เลย แต่ว่าเรื่องราคาก็จะกระโดดขึ้นไปสูงหน่อยนะครับ นอกจากที่เราจะดูว่าเป็น Core i3 i5 i7 อยากให้ดูเรื่อง Generation ของ CPU ด้วยครับ ถ้าเกิดใครจะเลือกซื้อฝั่ง Intel นะครับ ก็อยากให้ดูเป็น Generation 12 ขึ้นไป หรือว่าถ้าเกิดเป็นฝั่ง AMD เนี่ยก็อยากให้เลือกเป็น Ryzen เวอร์ชัน6,000 Series ขึ้นไปนะครับ การที่เราเลือกซื้อ Generation ใหม่ๆนะครับก็เป็นการการันตีว่าประสิทธิภาพที่เราได้เนี่ยจะดีที่สุดในณจุดๆนั้นแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงต้นปีแบบนี้ก็อาจจะหา Generation ใหม่ๆได้ยากหน่อย เราก็สามารถเลือกซื้อ Generation รองลงมาได้ครับ อย่าง Intel เนี่ยก็จะเป็น Generation 11 หรือว่าถ้าเกิด Ryzen นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน5,000 Series นั่นเอง แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็จะสู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้ครับ ต่อจาก CPU นะครับสิ่งที่ต้องดูถัดมาเนี่ยก็คือ RAM นั่นเอง RAM เนี่ยหลายคนเข้าใจว่ายิ่งเยอะเครื่องยิ่งเร็ว แต่ว่าอันนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะว่ายิ่ง RAM เยอะยิ่งทำให้เราสามารถเปิดโปรแกรม หรือว่าเปิดแท็บเบราว์เซอร์ได้เยอะขึ้น โดยเครื่องไม่ค้างนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กประจำปี 2022 เนี่ยแพนก็อยากให้ set standard ไว้ RAM ประมาณสัก8กิกครับเป็นพื้นฐานเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเอาไปตัดต่อเริ่มมีแต่งรูปบ้างนิดๆหน่อยๆเบาๆนะอาจจะเป็นขยับเป็น 16กิกเผื่อเราจะไปทำอะไรในอนาคตจะได้สะดวกมากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดใครไปทำ 3D ไปทำตัดต่อหนักๆ หลายๆ layer มีการแต่งรูปโหดๆนะครับแพนก็แนะนำไปที่ 32กิกได้เลยครับ ต่อจากเรื่องของ RAM นะครับเรามาดูกันที่หน่วยเก็บข้อมูลหรือว่า storage กันบ้างครับ ในยุคนี้นะครับแพนก็อยากให้เลือกเป็น SSD หรือว่า Solid State Drive นะครับ ถ้าเกิดใครยังเห็นโน้ตบุ๊กเครื่องไหนขายเป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนเนี่ย อันนี้แพนว่าข้ามดีกว่าครับ เพราะว่ามีในเรื่องของความเร็ว เรื่องของขนาด เรื่องอะไรต่างๆที่ Solid State Drive เนี่ยดีกว่าเยอะเลยนะครับ และถ้าเกิดใครจะถามว่า เฮ้ย แล้วเราเลือกขนาดความจุเท่าไหร่ดีนะครับ อยากให้ดูอย่างนี้ครับ เริ่มต้นเนี่ยควรจะเป็นสัก 256 กิก อันนี้ขั้นต่ำเลยนะ คือเอาจริงลง Windows ลงโปรแกรมเนี่ยก็แทบจะเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการให้แบบขยับขยายได้ในอนาคตนิดนึง มีที่ว่างสำหรับการเก็บข้อมูลต่างๆแปลว่าขยับไป 512 กิกก็จะโอเค เป็นแบบมาตรฐานกำลังดีกลางๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเอาไปลงเกม ลงโปรแกรม โหลดหนัง โหลดเพลง โหลดอะไรมาเยอะๆเนี่ย อันนี้แพนว่าไป1 เทราไบต์อันนี้น่าจะปลอดภัยเลย คิดว่าค่อนข้างเพียงพอมากๆนะครับ ถ้าเกิดเยอะกว่านั้นก็ไปต่อ external เอา แล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ทุกคนเนี่ยควรจะดูไว้นะครับ ก็คือโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นสามารถอัปเกรดหรือว่าเพิ่ม storage ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเพิ่มได้ก็จะดีมากๆเลยครับ ต่อที่เรื่องหน้าจอครับ ทุกวันนี้เนี่ย panel หน้าจอส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น panel ที่เรียกว่า IPS ซึ่งก็มีข้อดีนะครับก็คือสีตรงค่า sRGB จะอยู่ที่ 100% เลย แล้วก็มีมุมมองการมองเห็นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ก็มีอีกหน้าจอหนึ่งครับอย่าง OLED หรือว่า OLED นั่นเอง ที่ก็เริ่มเห็นในหลาย ๆ รุ่นแล้วครับ โดยข้อดีของจอ OLED นะครับก็คือจะให้ค่าสีที่เที่ยงตรงกว่าจอ IPS แล้วก็เป็นค่าสี DCI-P3 ที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 100% แล้วด้านความละเอียดนะครับแนะนำว่าเป็น Full HD ขึ้นไปครับถ้าเกิดจะเอาภาพคมหน่อยก็ต้องเป็น 2K หรือไม่ก็ 4K ครับแต่จริงๆถ้าเกิดใครจะเลือก 4K บนจอขนาด 13 นิ้วเนี่ยอันนี้เพนว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการเลือกความละเอียดก็อาจจะดูเปรียบเทียบกับขนาดหน้าจอด้วยส่วนใครที่จะคิดจะซื้อโน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกมนะครับอันนี้ก็ต้องดูค่า refresh rate ครับยิ่งสูงก็คือยิ่งลื่นแนะนำว่าเป็น 120 Hz ขึ้นไปส่วนการทำงานเอกสารเพนว่า 60 Hz ก็เพียงพอแล้วครับถัดมาเป็นเรื่องของการ์ดจอหรือว่าชิปกราฟิกครับถ้าเกิดเราเลือกซื้อโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้ราคาสูงมากเราก็จะได้การ์ดจอที่ฝังมากับ CPU เลยมาด้วยกันเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการเอาไปทำงานที่หนักขึ้นมีการตัดต่อมีการแต่งรูปมีการเล่นเกมโหดๆก็อาจจะต้องใช้การ์ดจอแยกครับซึ่งก็จะมีให้เลือก 2 แบรนด์ก็คือ AMD แล้วก็ NVIDIA ซึ่งความแรงของการ์ดจอนะครับเราก็จะดูจากเลขด้านหลังครับอย่างของ AMD เนี่ยก็จะเป็นรหัส RX แล้วก็ตามด้วยเลขด้านหลังยิ่งเลขสูงก็คือยิ่งแรงครับส่วนของ NVIDIA ก็จะเป็น RTX แล้วก็เลขด้านหลังยิ่งเลขสูงก็จะยิ่งแรงเหมือนกันแต่ว่าเลขของทั้งสองค่ายเนี่ยไม่สามารถนำมาเทียบกันได้นะครับสุดท้ายนะครับสิ่งที่ต้องดูเนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์ความหนาขนาดแล้วก็น้ำหนักครับเรื่องของดีไซน์เนี่ยอันนี้เป็นปัจเจกอยู่แล้วแล้วแต่บุคคลใครจะชอบแบบไหนแล้วแต่เลยครับโน้ตบุ๊กเนี่ยเราซื้อมาก็ต้องพกพาอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะหนักแล้วก็หนาเนี่ยอันนี้ก็อาจจะพกพาไม่สะดวกแค่มี trick เล็กน้อยให้ทุกคนนำไปลองใช้กันครับก็คือถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าโน้ตบุ๊กที่น้ำหนัก 1.5 กิโลหนักแค่ไหนนี่ครับลองซื้อขวดน้ำ 1.5 ลิตรมาแล้วใส่กระเป๋าลองสะพายดูถ้าเกิดคุณสะพายไหวแสดงว่าคุณใช้โน้ตบุ๊กหนัก 1.5 กิโลได้สบายมากครับต่อไปเรื่องแบตเตอรี่ครับอันนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะเพราะว่าหลายๆคนที่จะซื้อโน้ตบุ๊กก็อยากเอาไปใช้งานข้างนอกใช่ไหมการที่เราต้องพกอะแดปเตอร์ตลอดเวลาอันนี้ก็อาจจะทำให้มีน้ำหนักที่เพิ่มโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นแพงก็อยากให้เลือกอย่างนี้ครับเราก็ควรจะดูนะครับว่าสมมุติว่าเราออกไปทำงานทุกวันเนี่ย8ชั่วโมงเราก็ควรจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กที่มีแบตเตอรี่ยาวนานกว่าที่เราต้องการจะทำเช่นสมมุติว่าผมทำงาน8ชั่วโมงก็ควรจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กที่แบบ10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับว่า CPU เนี่ยเราทำงานหนักแค่ไหนถ้า CPU เราแรงมากๆแบตก็หมดเร็วใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเป็นเครื่องที่มีความหนามากๆแบตเตอรี่ก็จะเยอะก็จะใช้ได้นานแต่ก็น้ำหนักเยอะขึ้นอันนี้ก็ต้องแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับสำหรับเรื่องประกันนะครับอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันครับว่าเขาเป็นประกันแบบ on-site service หรือเปล่าคือถ้าเกิดเป็นประกันแบบ on-site service เนี่ยเวลาที่เรามีปัญหานะครับช่างก็จะมาซ่อมให้เราถึงที่เลยอันนี้ก็สะดวกมากๆครับหรือว่าประกันอีกแบบนึงที่เราควรดูก็คือมีประกันอุบัติเหตุหรือเปล่าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยเราพกไปไหนมาไหนถูกไหมอาจจะมีการทำตกบ้างจอแตกบ้างตกน้ำหรือแม้กระทั่งไฟไหม้นะครับการที่เรามีประกันอุบัติเหตุเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยลดค่าใช้จ่ายส่วนนั้นไปได้หรือจริงๆอาจจะไม่ต้องจ่ายเลยจากที่แพนรีวิวโน้ตบุ๊กมาหลายรุ่นนะครับก็พบว่าประกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปครับเรื่องที่ทุกคนจะไม่ดูไม่ได้ก็คือเรื่องของงบประมาณนั่นเองงบประมาณเนี่ยมีให้เลือกหลายช่วงราคามากครับมีตั้งแต่ 10,000 จนถึง 100,000 เลยแพนจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่าแต่ละงบประมาณเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับอย่างช่วง 10,000 ถึง 20,000 เนี่ยเราก็จะได้โน้ตบุ๊กที่สามารถทำงานทั่วไปได้ทำงานออฟฟิศได้ Word Excel สบายมากนะครับช่วง 20,000 ถึง 40,000 เนี่ยก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่ทำงานได้เยอะขึ้นมาหน่อยอาจจะมีน้ำหนักที่เบาลงมีดีไซน์ที่สวยขึ้นนะครับส่วนถ้าเกิดเป็น 30,000 ถึง 50,000 ก็อาจจะเริ่มเล่นเกมได้แล้วทำงานที่หนักขึ้น การตัดต่อการแต่งรูปก็ทำประสิทธิภาพได้ดีขึ้น แล้วก็จะมีช่วงตั้งแต่ 40,000 ถึง 80,000 นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กธุรกิจที่สเปคแรงจริง ๆ แล้วก็น้ำหนักเบาจะเป็นรุ่น Ultra Thin อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดจะเป็น gaming โน้ตบุ๊กแบบโหดๆเลย ก็จะเป็นราคา 50,000 ขึ้นไป จนถึงแสนแสนกว่าๆก็มีนะครับ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แพนไม่พูดถึงเรื่อง MacBook บ้างเหรอ เอาจริงๆแล้วเนี่ยครับ ฝั่ง Apple เนี่ย มันไม่สามารถเทียบกับฝั่ง Windows ได้ครับ เพราะว่า Apple เนี่ยเขาก็มี Ecosystem ของเขา การจะเทียบ CPU การจะเทียบ GPU กันเนี่ยทำไม่ได้ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิธีการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กในปี 2022 นี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้ใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นไหนดีนะครับ ได้โน้ตบุ๊กที่ตรงกับความต้องการ แล้วก็ตรงกับการใช้งานของตัวเองมากขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ